สองสามสี่ลัว ดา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 มีแดนเซอร์มาจากหลายสถาบันครับผม แดนเซอร์จากสวนกุหลาบ แดนเซอร์จากสวนกุหลาบ แดนเซอร์จาก กรุงเทพ แดนเซอร์จากบางแสนครับผม แดนเซอร์จากสวนกุหลาบครับ เฮ้ยเขาเต้นกันเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว ลัว เจเจครับเจเจมีคนมาอยู่กับพวกเราแล้วมาอยู่โลกส่วนตัวของตัวเองว่ะ
จริงเหรอคะ
ไม่ยอมมาอยู่กับพวกเราเลยเออ เข้ามาแล้วอยู่ในโลกส่วนตัวแอบอยู่ในมุมมืดของตัวเองอ่ะ โอ้ ทำไมเฮ้ยทำไมเขาไปแอบอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เขาอาจจะมีธุระส่วนตัวในนั้นใช่
เหรอธุระส่วนตัวกับผู้บ่าวเจ็ดสิบเจ็ดคนที่
ว่าจะไม่ใช่จะไม่ใช่
ที่เขาแอบคุยอยู่
แต่ละจังหวัดเลย แต่ละจังหวัดเลย
อ๋อทุกมีทุกจังหวัด
แต่ละจังหวัด
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครเออครูจะไม่บอกใครว่าเป็นหนูลูกครูจะเงียบไว้ครูจะเงียบไว้ จะได้ไม่เสียชื่อ อ่าครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ตอนนี้อยู่กับทีมงานอินดี้คอมโบกับใครก็ไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้งงไปหมดเลย
เด็กใหม่ค่ะเด็กใหม่
อ่ะ ใครมาอีกเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้างนอกน่าสนใจกว่า
อะไร
อ้าวมาไงครับเนี่ย
พกเมียมาด้วยค่ะ
พวกแม่
อุ้ย
พวกแม่มาด้วยเหรอ พวกแม่มาด้วย
เมียเพราะว่าแม่พอเลย
วันนี้วันศุกร์นะทำไมไม่ไปเรียนอ่ะ
หยุดค่ะ
อ๋อหยุดหมายถึงสั่งให้ครูหยุด
หนูเนี่ยหยุด
อ๋อ
อ่ะ
หยุดก็เลยอ๋อไม่ไปเรียนอาจารย์ยกคลาส
ใช่
จริงๆมีเรียนไหมในตารางมีเรียนไหม
จริงๆมีค่ะ
นี่แต่ยกคลาส เนาะแรงเยอะเนาะยกคลาส
ยกหมดเลย
เลย
ไม่ต้องเรียนเลย
<laughs> โอเควันนี้แก้มบุ๋มมาครับผมโน่เลยแม่เขามาด้วยครับพี่กั้งมา
พี่พอค่ะ
พี่กั้งเรียนจบยัง
จบแล้วค่ะ
อ๋อรับปริญญาเมื่อไหร่
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้า
ประมาณกันยา
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็สมัครงานอยู่ใช่ไหมจะได้ทำงานแล้วอ๋อก็ลุ้นอยู่นะว่าพี่กั้งจะได้ทำงานที่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
มีแอบเปรยๆไว้บ้างไหมว่าสมัครงานที่จังหวัดไหน
ก็กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
ถ้าถ้าสายงานหนูกรุงเทพ
อ๋อแล้วสายงานหนูอะ
อ่ะเรียนให้จบก่อน
สายงานหนูทุกวัดทุกวัด
ใช่หนูอยู่ทุกวัดรับทุกวัด
เออรับ
อ๋อ อุ้ยตอนนี้คนดัง
เป็นสัปเหร่อ
อะไรจะส่งผมว่าใกล้คนดัง
เออ เอออันนี้คนดังดังเขาดังเหมือนคุณแล้วนะ
เห็นประถมอินดี้ปะคะเนี้ย
ครับเริ่มเริ่มมีมาแล้วมือฉาบมันคนเดียวเลยทั้งทั้งที่เขาเต้นกันทั้งวงมีคนมาเม้นมือฉาบมันคนเดียวเลยคนอื่นเต้นกันแทบตายเต้นยันตากล้องเม้นว่ามือฉาบมันคนเดียวเลย เอออดีจ้ะ อ่ะตอนนี้เรามาซ้อม อันยองเอาคิดถึงกันใหญ่เลยเอาเอออ่ะปล่อยเขาคิดถึงกันไปอ่ะพวกเรามาดูทีมงานอินดี้คอมโบของเราวันนี้นะครับนะเราซ้อมกันมาสักชั่วโมงแล้วแหละตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราจะ run สคริปต์นะครับวันนี้เรา run สคริปต์มายาวนะครับแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะที่พี่ๆเข้ามาเสริมน้องๆเขาจะได้กดดันหน่อยคนนี้กดดันกับเพื่อนเลยไหนกดดันท่าไหนกดดันท่าไหน
หนูหนูจะเต้นหนูก็เต้นไม่ได้เอ็มไม่เขาจับกระโปรงอยู่
<laughs> ทำไมทำอย่างนั้นนะ กลัว
มันเก่งค่ะ
มันเก่งอ๋อเออนี่แหละสมมติพี่ๆเขาเป็นผู้ชมประมาณแสนคน เออ ถ้าถ้าอยู่กับครูได้กดดันเลเวลหนึ่งแต่พอพี่ๆมาก็กดดันอีกเลเวลหนึ่งขึ้นไป หนักกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวขอไหลสคริปต์เลยแล้วกันนะครับนะเพลงไหนที่มันติดลิขสิทธิ์ครูหมูจะตัดออกนะแล้วก็เพลงไหนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์จะไหลยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พวกเราจะไหลสคริปต์ได้เท่าไหร่ตอนนี้เหลือกี่เพลงครับพี่ดิม
เหลือเพลงอะไรบ้างนะเนี่ยที่ไปดูหนูไปด้วยผู้ชายในฝันหักคอไอเท่งกระแสยายแล่มแล้วก็สาวบางโพค่ะ
โอเคงั้นเราเล่นงั้นเราเล่นไปถึงเยแลมเนาะเมื่อเช้าเราเล่นสาวบางโพแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นไปถึงเยแลมนะครับป่ะอ่ะพร้อมแดนเซอร์พร้อม <laughs> ก็จะเต้นให้เราไหม โอ้ยดูลักษณะหน้าหนังหน้าแล้วไม่น่าเต้นให้เราหรอกคนพวกนี้คนพวกนี้เต้นไม่เป็น ดูที่เนี่ย
มาร้องเพลงมา
ยิ่งยิ่งเด็กมอโบยิ่งร้องไม่ก็เลยเต้นไม่เป็น และเด็กๆมกรุงเทพฝั่งนู้นน่ะยิ่งไปกันใหญ่เลยเนี่ย
จังหวะไม่เข้าเลยค่ะหนูเต้นไม่เป็น
ไม่เข้าเราเต้นไม่เป็นโอเคโอเค ไม่ได้นะ
มันเต้นแต่แรปโยแรป
เราจะ <laughs> อ่าโอเคมาดูกันอ่าจังหวะมา ขอมันมันขอมันมัน พี่จ้าพี่จ้า อะไรอะไร
ไม่ได้เลย
<laughs> ป่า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  ยังเป่าไม่ได้เลยให้เต้นอะไรเลย <laughs> อะไรไปดู ปันปันเดี๋ยวมานั่งตรงนี้หน่อย มันบังกล้องเออ ตอนนี้น้องแตงกวาร้องนะครับร้องน้องร้องยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งให้น้องหัด
ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่พี่ว่าพี่ไปพี่คงถูกหวย คงจะเที่ยวที่มา ถ้ามาเลยไปดู ก็จะ พี่อย่าลืมชวนด้วยไปด้วยไปด้วยน้องจะมีชื่อเขาแต่งไป
เพลงอะไรเพลงอะไร ผู้ชายในฝัน โอ้โอ้โอ้ แหลมก็แต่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  โอ้แต่เป็นสาวเต็มกาย อนุชก็ควบคุมสมาธิเต็มที่ <laughs> ร้อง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  พาไปนั่งจูจี วันนี้มีพี่ๆมาน้อง น้องๆอย่าร้องไม่ออกนะครับตั้งแต่เริ่มแล้วร้องไม่ออกกันเลย ป้าป้า เสียดายจังเว้อ ห้าหกเจ็ดเอ้าป้าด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 า ดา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  เออก็ตึกป้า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  ลุ้นจะเป็นลม แต่แต่ แต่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 
ความคิดนางตกลงปั๊บเอา
เสียดายจัง
เสียดายจัง
โอ้ แต่แต่แต่ ดูน้องยังไงวะ แต่ละแต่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 
ลงปั๊บเอา เสียดายจัง
เออ
เสียดายจัง
เพลงอะไรเพลงอะไร หักคอไอ้เท <laughs> ดีมขอเสียงหน่อยดีม แต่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  เป่าไม่ได้ก็เต้นไป อันนี้ให้ ให้ตีคุมจังหวะเฉยๆนะครับจริงๆแล้วเราไม่ได้ตีแรงขนาดนี้นะ ตีคุมจังหวะให้กองให้กองเขามีเพื่อน
คนเล็กลูกสองสั้นบางฉันขึ้นไปเทจะเลิกเคยตายน้องแน่บนถูกเป็นบักใจ มือเด็กฮักคอฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทโอ้ยเธอกลับมาหนุ่มมันน่าจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองไทยจะไม่ว่างคนไทยต้องช่วยกันเองสักเพลงมือเทฮักคอฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเท สองกันมาฉันคุณยายกันเทจะและเคยตายน้องแน่เปิดบนดูเป็นวงเพลง ลุยเทฮักคอฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทโอ้เธอพากลับมาหนุ่มบางนาจะได้ฟังเพลงเมืองปักใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้นคนใต้ต้องช่วยกันเองสักเพลงลุยเทฮักคอฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเท
ไฟโต้โต้ไฟโต้โต้ กระแสเข้ามาเส เฮ้อเฮ้อ ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหก เจ็ด สองสามสี่ลัว ดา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  ดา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  ดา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  เย็บก็เย็บก็เย็บเข้ามา มีมีแดนเซอร์มาจากหลายสถาบันครับผมแดนเซอร์จากสวนกุหลาบแดนเซอร์จากสวนกุหลาบ แดนเซอร์จาก กรุงเทพ แดนเซอร์จากบางแสนครับผม แดนเซอร์จากสวนกุหลาบครับ เฮ้ยหน้าคุ้นๆว่ะ แดนเซอร์จากหนองคอ ขยับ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 เข้ามาสิ อดไม่ได้แล้วอดไม่ได้ เห็นเขาเต้นกันเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว ห้าหกเจ็ดเอ้า เก้าเก้าดูน้องหน่อย มือกลองเริ่มล้าแล้วเพราะว่าเราเล่นเราซ้อม run script กันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ขาเขาจะล้าแล้ว ห้าหกเจ็ดเอ้า เอ้าพา สองสามพาพา ห้าหกเจ็ดพาพา ไปแล้ว เอาเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย ใจเริ่ม โอ้ ไอ้แลมอีตอนสาว
ผิวขาวมาคงสมใจ คงจะเหล่าก็
แดนเซอร์จากบึงแดนเซอร์จากบึงเออเออ
มาที่ของดี ที่ก็ออกมาที่ทุ่งนา ชีวิตแยมนานา ต้องพึ่งพา
นักร้องเกรงเลย แดนเซอร์เยอะนักร้องเกรงเลย
ความรักนั้นจำและสู่พึงทำเก็บงำมาแล้ว
ลัว
เพลงด้วยจังหวะดนตรี ยายขาดเราก็มีราคาที่จะยังมีสตางค์
มือกลองหมดแล้ว เออพักขาพักขาพักขา โอ้โห ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ให้ไม่มีตังค์ให้ เตรียมเซิร์ฟเตรียมเซิร์ฟ
เมื่อคืนได้แลมกันแล้ว ผมยาวสีขาวก็จัง เมื่อเที่ยว เต้ารังคือคอยนั่งพัดที่เอาใจ เป็นรักอยู่ตั้งแต่กระจูตั้งแต่เราโตยังหาดูไม่ได้ มาแอบแต่แนวสะใจและอยากจะดูก็ไปที่พัทยาพันพง
เป็นไงน้องโซโล่เป็นไง งอ
ได้เล่มกันแล้ว ผมยาวสีขาวก็ เมื่อเที่ยว
ฝั่งโน้นทำลายสมาธิมากเลย
คอยนั่งพัดที่เอาใจ
ลัว เฮ้ย
กระจูตั้งแต่เราโตยังหาดูไม่ได้ มาแอบแต่แนวเราสะใจและอยากจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
โอเค จบคลิปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่กลด่าพวกเขานะครับ <laughs> เราทำลายสมาธิน้อง <laughs> อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะซ้อมแตรวงกันนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ Expert